วันนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้มีเวลานะคะ ก็เลยอยากจะมาทำกับข้าวของมายูให้ดูกันว่ามายูกินอะไร ตอนนี้มายูสิบสามเดือนครึ่งได้นะ เป็นเด็กกินเก่งนะ กินได้เกือบทุกอย่างนะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาทำมักกะโรนีผัดกุ้งกันนะ ไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะ ก็ต้มมักกะโรนี เราใช้แบบเนี้ย อืม ก็มันเป็นแบบเล็กๆหน่อยนะ แต่ต้มแล้วมันก็พองขึ้นมานะ อืม กะว่าจะผัดแล้วเก็บไว้กินได้ประมาณสองมื้อ ก็ต้มประมาณนึง จะใส่บรอกโคลีนะ แล้วเอาบรอกโคลีมาหั่นก่อน บรอกโคลีเนี่ยนะ มันเยอะ ก็ต้มแล้วก็เก็บไว้ แช่แข็งไว้ บอกเวลาต้มบรอกโคลีอะนะ เราก็ใส่เกลือลงไปในน้ำหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาล เราไปเราไปได้ยินมาจากไหนไม่รู้ว่า ถ้าใส่น้ำตาลแล้วทำให้บรอกโคลีมันกรอบนะ ใส่เกลือทำให้ ทำให้อะไรไม่รู้อะแต่เออเขาบอกว่าใส่แล้วมันดีอะก็เลยใส่มา <laughs> นะ ตอนนี้ก็รอน้ำเดือด จริงๆแล้วอันเนี้ยกินได้นะ ผักเนี้ย ก้านมันอะกินได้ ก็เลยว่าเดี๋ยว แต่ว่าต้องหั่นเอาข้างในมันหน่อยโอเค อันนี้ก็ทิ้งไป ล้าง เอามาหั่น เห็นไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกินได้ อร่อยด้วย เสร็จแล้วเรามีกุ้ง แช่แข็งนะ แกะเปลือกไว้แล้วแช่แข็ง ผักที่จะใส่ก็จะมี หอมใหญ่ นะบรอกโคลีแล้วก็มะเขือเทศ เราก็จะใส่กระเทียมก่อนผัดเท่านั้นเอง นะ อันนี้เราต้มบรอกโคลี นะ อันนี้ อันนี้เอ่อต้มมักกะโรนี ต้มบรอกโคลีนะ มันยังไม่เดือดเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรต้มไป นะบรอกโคลีเนี่ยนะต้มไม่ต้องนิ่มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดต่อใช่ไหมเนี่ยเราก็เอา <coughs> พอมันสุกพอจะนิ่มแล้วเราก็เอามาเอามาน็อกด้วยน้ำเย็น นะ เพื่อให้ มันคงสีเขียว แล้วก็ไม่สุกต่อจนเกินไปนะ เทน้ำทิ้ง เพราะเราใช้กระทะใบเดิมนี่แหละผัด นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มผัด ก็นะ เรามีกุ้ง นะที่ defrost เอ่อที่ ละลายน้ำแข็งแล้วนะ แล้วก็เปิดแก๊ส เส้นมันใกล้จะนิ่มแล้วล่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อย นะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ แล้วก็ใส่กระเทียมนะ อันนี้กระเทียมเราซื้อแบบ เราซื้อแบบว่าเยอะๆมาแล้วก็เอามาแล้วก็เอามาแบบปั่นแล้วก็แช่แข็งไว้ เพื่อที่เวลาจะใช้แล้วก็แค่แบบเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบว่า เอาไว้ใส่อาหารเด็กแต่เราเอามาใส่กระเทียมปั่น <laughs> นะ เพราะเวลาผัดอ่ะเนี่ยแค่เนี้ยง่ายคือก็ใส่กระทะไปเลย ก็แค่นั้นเอง รอกระเทียม เนี่ยก็จะใส่กุ้งลงไป ขอดูหน่อยว่านิ่มหรือยัง เส้นนิ่มแล้วนะ เทน้ำออกหน่อย ทีนี้เส้นอ่ะนะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เพื่อให้มันไม่ติดกัน เพื่อให้มันไม่ติดกันแล้วก็คนๆ ต่อไปเราจะใส่หอมใหญ่ ที่เรา เอ่อ ปอกเปลือกไปแล้วนะ ใส่ลงไปทั้งอย่างเงี้ยนะแล้วก็ใช้เนี่ย ประมาณแบบไม่ต้องเยอะมากประมาณแค่นี้พอละนะให้มันแบบมีรสชาติ ไปหน่อย ยกออกมาให้หมด ก็ใส่ใส่เส้นลงไปใส่มักกะโรนีลงไป เสร็จแล้วมะเขือเทศ ตรงนี้ ใส่ลงไป มะเขือเทศโอเค แล้วก็บรอกโคลีที่ต้มเมื่อกี้นะ ใส่เยอะหน่อยบรอกโคลีเอามาหั่นให้มันชิ้น <coughs> ให้มันชิ้นเล็กๆหน่อยนะเนี้ย นะ บรอกโคลีใส่ไปเพิ่มสีสันไม่ต้องใส่เยอะมาก เสร็จแล้วก็ ใส่ มะเขือเอ่อเรียกว่าอะไร ketchup นะใส่ลงไปอันนี้เป็นของเด็กนะคะ เด็กสำหรับหนึ่งขวบขึ้นไปนะ ใส่เข้าไปให้มีรสชาติ แล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อยนิดเดียวนะ เด็กๆอ่ะกินหวานไม่ดีเดี๋ยวเขาจะติดหวานแล้วเขาจะ กินข้าวยาก นะเสร็จแล้วก็ โชยุ นะ นิดเดียว รสชาติอ่อนๆพุช นะประมาณสามหยด <laughs> นะโอเคแล้วก็ผัด อ๋อชิบหายแล้วลืมใส่ไข่ ต้องใส่ไข่ด้วยนะ มันจะได้นัวๆลืม จริงๆแล้วว่าต้องใส่ไข่ <laughs> จริงๆแล้วต้องใส่ไข่ ก่อนใส่เส้นนะ พอพอไข่มันสุกๆแล้วคลุกกับเส้นจะได้อร่อย <laughs> ลืม เอายังใส่ตอนนี้เหรอ นะ ให้มันมาอยู่แบบข้างบนเนี่ย รสชาติมันก็จะนัวๆหน่อย เนี่ยแล้วก็รอ รอไข่สุกก็เสร็จแล้ว ชิมหน่อย ชิมหน่อย อืม อร่อย ผู้ใหญ่กินยังได้เลยเนี่ย เนาะ อร่อยแล้วนะคะ รสชาติอ่อนๆแบบของเด็กๆกันนะ โอเค แล้วก็ปิดไฟ ให้ดู แค่นี้แหละง่ายๆนะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ